สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้า
ສະບາຍດີ
พากันเฮ็ดหยังกันล่ะเนี่ย
กำลังเด็ดผักอยู่จ้าพี่น้อง
โอ้เฮ็ดหยังกินแล้วมื้อนี้
มื้อนี้สาวมิงกับน้องสาวสิพากันเฮ็ดต้มปลานิ่นเด้อจ้า
ต้มปลานิลปลานิลบ่นี่
แม่นจ้า
โอ้
ปลานิลอันนี้สาวมิงกะ
จักโตอะไรนี่
อันนี้บ่สองโตจ้าอันเนี้ย
สองโตบ่ปลาโตบักใหญ่เนาะ
แม่นสองโต แม่นอันนี้
มีหยังแน่ล่ะนี่สิใช้ผักกะหล่ำหรือบ่ผักหยังผักกาดกาดขาวเนาะ
ก็มี กาดขาวบ่เขาเอิ้นผักกาดขาวแม่น
กินกับเนาะกินคักนะอ๋อ
ก็มีผัก
แล้วก็สิใส่อิหยังนี่ ผักหยังแปลกๆตัวนี้
อันนี้บ่อันนี้เขาเอิ้น
คือใบเปๆล่ะ
ใบกระเทียมแม่นบ่ล่ะ
โอ้ใบกระเทียม
ใบกระเทียม
สิได้มันหอมเนาะ
แม่นใส่ให้ความหอม
แล้วก็มีหยังแน่ล่ะตัวนี้
มีใบขี้หูดแล้วก็มักเลนแล้วก็หัวผักบัว
ผักบัวเนาะมะขามน้อย
โดยแม่นแล้วก็หัวสิงไค
หัวสิงไค
ใส่ให้มันหอมเด้อจ้า
แกะหยังน่ะแกะอันนั้นออกบ่บ่ต้องออกหลายก็ได้หากมันหอม
แกะหากมัน แม่นหากมันเปื้อน
เปื้อนบ่
ติดขี้ดินแม่น
ข้างหม้อพี่น้อง ใส่หยังไปได้ในหม้อนี่
เราก็ใส่เครื่องแกงนะจ้าพี่น้องใส่มะขามนะจ้า
ใส่มะขามแล้วตามด้วยหยังเลย
หัวสิงไค
หัวสิงไค มีหยังแหน่นี่ใบขี้หูดเนาะ
หัว ใบขี้หูดจ้า
เพิ่มความหอมพี่น้อง
โดยแม่น
เพิ่มความหอมลงไป
ใส่หลายหอมหลายเด้อจ้า
ซอย มีหยังอันนี้นะ
หัวผักบัวแดงจ้า
หัวผักบัวแดง
โดยแม่น
เฮ็ดให้มันหอมเนาะ
แม่น ให้มันหอมแซ่บ
จะได้สูตรมาจากไสล่ะ
อันนี้บ่ได้มาจากสูตรบ่กุ้ง
<laughs> คิดค้นขึ้นมาเองพี่น้อง
แม่นใส่
เฮ็ดกินตอนนั้นแล้วใส่แล้วมันแซ่บพี่น้อง
แซ่บเลยเนาะ
มันหอมก็เลยใส่มาเลยพี่น้องจนเท่าคุมื้อนี้
<laughs> แม่นสาวมิงกะใส่ตามบ่กุ้งแล้วมันแซ่บก็เลยมักใส่
ใส่แป้งนัว อันนี้ใส่ตามความมัก ใส่แป้งนัวใส่หลายนัวหลายตามด้วยเกลือพี่น้อง <laughs> แล้วก็รอหม้อพดพี่น้องเฮาก็เอาปลาลง
พอซอยหน่อยหลายแล้วมันสิบ่แซ่บ ซอยแบบ
ทางนี้เพิ่นก็สอน
พอดีคำ
น้องเฮ็ดกินนำพี่น้อง
<laughs> ใส่หาก
ใส่หลายเติบบ่
แม่นใส่ละลายจึงได้หอม
จะนี่หอมๆเนาะ
อันนี้ก็ซอยน้ำเนาะ ใบผักกระเทียม
อันนี้ใบ กระเทียมพี่น้อง ใบกระเทียมก็แซ่บได้
แม่นแซ่บ หอมเด้อ
อันนี้ใบผักเทียมนั่นล่ะเนาะ ใบผักเทียมพี่น้อง
แม่น <laughs> ใบกระเทียม
ใบเปเป๋
ใบเปเปเฮ็ดแจ่วก็แซ่บเด้อ
หายังบ่เคยกินสิต้มปลานะสิลองสุดนี่แหละ
ลองเบิ่ง
น้ำก็พดเลยพี่น้อง ใส่ปลาลงไปค่อยๆได้ <laughs> อย่ามันถึงมือเจ้า
ใส่เทื่อละตอนนะจ้าพี่น้อง
บ่เทลงบ่
บ่ <laughs> เดี๋ยวมันสิพงถึงมือ
มีตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตอนบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง
ตาแซ่บเลยเนาะ
สดร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
หอมเครื่องแกง
หอมเลยพี่น้อง ปลาก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เป็นอ้ายตวนๆใส่มะเล่นลงไป
เพิ่มสีสันแต่ก็ความแซ่บจักหน่อยเด้อจ้า
มันสิออกส้มๆแต่แบบแซ่บๆเนาะ
แม่น ก็เพิ่มสีสันไปนำเนาะ
ใส่น้ำปลา จักบวงเลย
กะกะเอาเด้อจ้า
หนึ่งบวงเนาะ
บ่
สองบวงเนาะ
น้อยนึงอ่ะ
กะเอาตามความน้อยความหลายเนาะของปลา ตามด้วย
ผักเด้อจ้าผักบัวผักหอมป้อมแล้วก็ใบผักกระเทียม
ใบกระเทียมพี่น้อง
ค่อยๆเด้อจ้าพี่น้องเพราะปลาเดี๋ยวมันปลามันสิแตกเด้อจ้า
สุกแล้วพี่น้อง ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลานิลแซ่บๆพี่น้อง แล้วจะได้พี่น้อง ต้มปลานิลพี่น้อง ต้มปลานิลโตใหญ่ๆกับแจ่วส้มพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง สบายด
สบายีดีจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
มากินกันแล้วกันเด้อพี่น้อง ต้มปลานิล
นิน
ต้มปลานิลใหญ่ครับ
แม่
อันนี้แจ่วส้มพี่น้อง
แจ่วส้มเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บเลย ลูกค่อยกินเลยเด้อ
จานไผ่จานมันเด้อพี่น้องตัวนี้
ไปกินกับอนนท์ได้
น้องนนท์ก็จะกินบ่ลูก
ลงก่อนเด้อ
เดี๋ยวน้ำกันเอาน้ำกันเอาน้ำกัน
จ้างเขาเลย นำกันมา ว่าไงก็ได้
เบิ่งก่อนหลานก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
เบิ่งก่อนเลย
นั่นนั่นนั่น นั่นนนท์เลยบ่ ป้าก็มันค่ะก็เลย
นี่แหละ อยากว่าลูก
สดน้ำหอนไม่แห้งเนาะ
มาเด้อแม่เม่มากินข้าวนำกันเด้อแม่แอดมาเด้อแม่แอดเด้อ
น้าบุญธรรมไอลังแล้วก็
เด้อแม่แอดได้ไหมล่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
FC ทุกๆคนเด้อจ้ามาเด้อจ้า
มาสด
แม่
มากินข้าวนำกันเด้อแม่แอดเด้อ
น้ำมันฮ้อน สดน้ำมันฮ้อน
อันนี้ก็ตั้งโถ กินพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอันนี้พูด บ่ลูกแซ่บบ่ลูก
ใช่ลูก
แน่มึงเอ้ย
วันนี้อากาศร้อนนะ ว่าบ่
เอาจังหน่อย
พูด
ได้ลูก มันกินปลา
กินข้าวกัน
ไป
กินน้ำค่อยก็ได้ลูกกินน้ำข้าวก็ได้
แจกกันเวียกชุดกินนี่ จังหน่อยก็ถามแซวได้ไหมเนาะ พอดีใจแม่เป็นแจกชุดนี้ถามแซว
แม่
ใครอยู่เด็กหน่อยเพิ่นให้ความร่วมมือเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่อยู่
ว่าผมเพอเพราะว่าเบิ่งคนนั้นคนนี้มีไปกินลื่นลูกกินอันเดียวกันนี่แหละ ยันหมูกินได้อื่นเลย
แซ่บปะลูก
ลูก
ไป โอ้ย น้องนนท์จ้ะ
ยอม
กินได้หมด
ปูนป้ายอมแล้วข่อยลูกเอ้ย
ใช่ลูก
กินหยังก็กินได้นำหมด
บ่ เห็นหักกินกับยากเนาะ
ต้มปลาแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
เอ๊ะปลานี่หาเผาบ่
ไปหาบ่ลูกกินน้ำข่อยก็ได้ลูก
อยากอยู่นี่พอวะ
เอ๊ะ
มา
เด้อ
ติดอีพอ
น้องลิ้น
บ่
เอาลูกเอา กินชมยาวว่ายาวว่า เอาละ
เดือนได้ไปสามเดือนน้ำวันที่สอง
หนึ่งวันที่
พี่ลูกกินลูกข่อยพี่ไปหากันกับยาเพื่อน
1 หรือวันที่ 2 แหละไปสักยาน้องอนนท์อีก
โอ้แผลมันแล้วเอาลูกอ่ะนี่นี่ สดนี่
แต่ว่านาสิบ่ให้ไปแล้วเนาะเพราะว่าน้องนนท์ก็ใหญ่เติบแล้ว
หนูหายเลย
ไปคือกันแล่แผลเข็ม เห็ดยังลูกอันนี้จะเสร็จยัง เอานั่งลงเอานี่
อืม
นี่ ยับนี่
เป็นแซ่บเนาะ
แซ่บ มันห่อน
เป็นไง
เราพูดถึงใครเอาทำใบขี้หูดนะเนาะ
มือนี่กระบวกกับหยาบเข่าได้
แม่
แซ่บครับ
ดูประตูเขาก็มี ขาวเริ่มมันใส่เนาะ
อืม ลืมผักกูด
หอมบ่ใส่
ค่ะ
หอมใส่
อืม
มันจะไม่ชมยังไม่ชมกับครับ
และเหลืองหุ่มอยู่ในแจ๋บนกกล้วยไม้เนี่ย
แม่ ใส่หมดแดงก็ได้เลยค่ะ
มันข้างได้แต่มันเนี่ย
หมดแดงก็ได้เนาะเพราะว่า ใส่หมดชมยังแซ่บ
แล้วก็ เอาสดนี่สดสดสดนี่ นน
เออ แซ่บลูก
กระตูนที่ย่อไปขุนเลย
ตัวสมบ่ ตัวมันสมเลย
สดบ้าง เอาสดสดสด
งามไหมลูกจะอมเข่าไปสั่ง
ทำไมที่คอยป้อนอมเข้าเลย
ค่อยป้อน
มันลูกอ่ะดูอ่ะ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 
<laughs> ติดคอ มันมักอมเข่าเด้
โอ้ยตายแล้วพอแล้วลูก ตายไปทำข่าวเลย
เอาละ
นั่นเอา น้าบ่โดนบ่เป็น หรือว่า
จ้างเดือนสองนี้เดือนสามเสียง
เดือนหนึ่งเดือนสอง
หนึ่งกับสอง ดูด่านกับชีวิต
ด่าน น่าสิมีมั้ย
มาที่นี่นะ
มี
นั่งดีนี่ไม่อ้าปากเลยนะ
ด่านเลยมันเข้ามา
เราอยากไปเล่นเนาะ
นี่ไม่อ้าปากขึ้นมาเลยกันเห็นอันนี้กัน
โดนเราไปไปเล่นด่าน
ปาก
แซ่บบ่ ยังอ่านบ่
นะพอได้
สดบ่ลูกใจก็บ่ เอาสดบ่ นน
แซ่บครับ
มากินปลาลูก
โอ้อานนท์กินหลายนะ ปวด เอ้าคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อ
จ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
หลบไหมลูก
กายอย่าเผาป่าเผาถิ่มกันเด้อจ้าพี่น้องอยู่นำกันไปดำโดนเด้อ
หักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
โดยแมนกาช่วงนี้การักษาสุขภาพด้วยนะจ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนเด้อจ้า ฝากนะเด้อจ้าช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้า
ฝากเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้าสบายดี
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บายซะลูกบายบายบายซะ
บายไหมลูกบายไหม